อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ผู้ใดว่างก็มาลกกาใส่เด้อ ลกกาไปดำ อยู่ไฮ่ธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ไฮ่อยู่นา นี่ก็คอกงัว คอกงัว บรรยากาศบ้านเฮามาฝาก อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า กำลังไถว่าสิปลูกมันพี่น้อง ไถไฮ่ปลูกมัน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามัน ปลาบ่อน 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 ปลาบอน ก็เย็นๆ ยามแลง เปิดเย็นๆ ยามแลง 4-5 โมงแลง เขาไฮ่ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เย็นสวยๆ เลย อากาศดี บรรยากาศนอนนาพี่น้อง นอนไฮ่นอนนา นี่ก็หม่องซ่อนฮวก ลูกอ๊อด กอไผ่ปลูกเรียงไว้เลย กอไผ่เรียงไว้อย่างสวยงาม นี่แหละพี่น้อง เย็นสวยๆ ยุไฮยุนาคือเก่า